สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็กลับมาพบกับแม่ปอยอีกแล้ว มาเก็บเห็ดขี้อ้อยอีกแล้วจ้า หม่องเก่าหม่องเดิมเนาะจ้าเนาะ มา หลังจากที่เมื่อกี้เนี่ยฝนบ่ตก ก็เลยเซาออกมาโดนเติบ มื้อนี้แม่ปอยเลยมาใหม่เนาะจ้าเนาะ ไปเริ่มเก็บกันเลยจ้า จ้า มื้ออันกองแรกเนาะจ้า กองแรกก็สิบ่หมานปานใด ไปกองต่อไปเลยจ้า ไป พู้นพ่อปอยอยู่กองพู้นจ้า พ่อปอย ดอกบ่ใหญ่ แม่ปอยบ่เอาเด้อ ดอกบ่ใหญ่ ถมไว้ มื้อแลงมาเก็บอีก ได้อีกจ้ะ ใหญ่ ใหญ่ขึ้นอีก ค่อยๆ ขวดแบบนี้ล่ะจ้ะ เพราะขี้อ้อยมันพุย ขวดไปเป็นหนาเป็นหนาไป นี่จ้ะ พออีกหมู่หนึ่ง อันนี้ดอกเฒ่าแล้วบ่เอา เอาแต่ดอกที่อยู่ในขี้อ้อยใต้ดิน ใหญ่คักจ้า นะ เก็บใส่ถุง ไปขูดขาอยู่เฮือน อีกดอกหนึ่ง ดอกน้อยเอาออกเลยจ้ะ บ่เอา ถมไว้จั่งซี้ล่ะ ใหญ่คือเก่า มื้อแลงก็ได้มาเก็บคือเก่า ถมไว้ พอแล้ว แม่นแล้ว
เบิ่งดีๆ แล้วยังมื้อเช้า
ดอกบักใหญ่ นี่ก็แม่นจ้ะ
โรงงานน้ำมูลน้ำเกลือก็สิได้เลยเนาะ
นี่ก็แม่น ค่อยๆ ควัดไป นี่ก็แม่น
แม่นบ่
แม่น โอ้ย พี่ พี่ อย่าเหยียบ โอ้ย พี่ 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 โอ้ พ่อปอยเหยียบ พ่อปอยบ่เห็นเห็ดพุ้นนะ ด้านขึ้นพุ้นนะ พ่อปอยเนี่ย เหยียบไปทั่วทีปแท้ ขวดลงเลิกๆ ก่อนค่อยจิ้ม มันค่อยได้ขา ขามันเลิก
กดคักหัว
เดี๋ยวเราพ่อปอย เอาตูดถุงไปก่อน ไปนะ น้ำพ่อปอยนะ
ไม่จุด ดอกอันนี้เนาะ ได้
เสียดายหวาน แต่ก็ได้อยู่ เอาดอกมันออก เอาคันหัวมันออก แต่เก็บแป๊บเดียว ได้พอแกง มีแต่ดอกใหญ่ๆ กองนี่
เคลียร์แบบ เคลียร์แบบดีเลยว่า มันมั่วก็มีอย่าง
โอ้ อ่อนซ้อนดอกเห็ดแฮงงาม พี้แม่นหมด พี่น้อง มาเบิ่งเห็ดพี่น้อง มา เด้อ เห็ดอ้อยต้อย มีแต่แนวเดียว อ้อยต้อย กินลงเลิกปานใดก็หาขาหักคือเก่า ดอกมันเลิกนะ แต่แนวเดียว นะ หมู่เดียว อีกหมู่หนึ่ง หมู่นี่สิมีจักดอก โอ้ย หักซ้ำ อัวหลาย หักซ้ำ ที่ใจยังมันมีมืออีกก็มี อ่ะ ยับกล้องก่อน ดอกน้อยก็หลายๆ แต่มันกินบ่ได้ น้อยแฮง
เดี๋ยวอีพ่อเอ้ย ขามันน่ะพี่น้อง ยาวอุดดูดตดกะเหม็นน่ะ ตายห่า มันสิออกอันนี้แล้ว ช่วงปวดช่วงอันนี้ แต่ว่าน่ะบ่ใหญ่เท่ามื้อวานหรือมื้อใดก็ แล้วนี่ยำมาเบิดเลยแม่นบ่
เออ เทิงๆ ขึ้นมาหมดแล้ว
โอ้ย ก่อน นี่ดิ โอ้ย ง่ายดินมันเกรียน ขาดังพุด ขวดให้มันหลวมบ่
ขวดให้มันหลวม หมดละป๊าด ใหญ่กว่าโป้มือ มีหมู่เสย
ขวดให้มันหลวมไป ขวดหลายมือหลัง แข็งมันเนียน มันก็เลยอั้นขึ้นมาบ่ได้
มีหมู่บ่
ขามัน
โอ้ย กิ่มมันนี่
มันอยู่เนียนเนาะสู ไปพุ้นไป อันนั้นพุ้นดีกว่า
ผลงานของมื้อนี้จ้า ของการเก็บเห็ดขี้อ้อย มาเทเลย มาเด้อ มาขูดขาเห็ดซอยกัน ขูดเสร็จแล้วก็แบ่งกันไปแกง ไปหมก ไปผัด อู้ ได้เต็มถาดพอดีเลยจ้า นะ อย่างงามเลยจ้ะ มีแต่ขาใหญ่ๆ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากก็มาเฮ็ดซอยกัน เฮ็ดแล้วแบ่งกันไปกินจ้า มาเด้อ